ผมบอกนะครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยบางทีไม่อยากให้มันถึงจุดจบ แต่มันก็ต้องยอมจบเพื่ออะไรเพื่อรักษาตัวเราเอง เพื่อ save จิตใจของเราเองเพราะบางทีความสัมพันธ์เนี่ยมันถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้แล้ว แต่เป็นตัวเราเองต่างหากที่เราไม่ยอมรับมัน และพยายามฝืนไปต่อ ทั้งที่ถ้าหากว่าเราลองมานั่งแบบวิเคราะห์จริงๆอ่ะด้วยสติของเรานะไม่ได้ใช้อารมณ์นะเราจะรู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันควรจบตรงนี้ แต่ด้วยความที่เรายังคงมีอารมณ์มากไป มันเลยทำให้เรายังคงฝืนไปต่อแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งบางคนอาจเสียเวลาเป็นเดือน เป็นปี หรือหลายปี ซึ่งคนเราไม่ควรเจอสถานการณ์แบบนั้น ตามหลักแล้วพื้นฐานที่คนเราควรมีคือเราควรมีความสุขในชีวิต เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปที่ชื่อว่าถึงจะรักแค่ไหนก็ควรเลิกเถอะ เพราะว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้ว ถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ มาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไอ้คำว่าพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กก็เช่น คุณต้องพยายามทักหาก่อน ชวนคุยก่อน บอกคิดถึงก่อนเสมอ อีกฝ่ายหนึ่งเขาแทบจะไม่ทักหาคุณเลย ไม่บอกคิดถึงคุณเลย คุณต้องเป็นฝ่ายร้องขอตลอด หรือถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆหน่อยก็คือ คุณต้องเป็นฝ่ายขอโทษเขาตลอดทั้งที่เขาเป็นฝ่ายผิด หรือคุณต้องเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งที่คนผิดก็คือเขาเขาต้องเป็นฝ่ายเปลี่ยน แต่คุณต้องเป็นฝ่ายต้องไปยอมรับในสิ่งแย่ๆของเขาแทน อะไรอย่างเงี้ย นี่คือเป็นการพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งถ้าหากคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ ผมบอกเลยนะว่านั่นแปลว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่ได้แคร์แล้วว่าในชีวิตเขาอาจจะมีคุณอยู่หรือจะไม่มี เขาก็แค่อยู่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความสุขในชีวิตของเขาก็แค่นั้นเอง ต่อมาข้อที่สองครับก็คือเขาไม่เคยเปลี่ยนตัวเอง มันจะมีแต่คุณที่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เข้ากับเขาได้ ทั้งที่คุณไม่เป็นฝ่ายต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำแต่คุณต้องเป็นฝ่ายเปลี่ยนใจตัวเองให้ไปยอมรับในสิ่งแย่ๆที่เขาทำและคุณก็ต้องเป็นฝั่งเนี้ยฝั่งที่ต้องยอมทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ เพื่อให้เขายังคงอยู่กับคุณต่อ ถ้าหากว่าคุณตกในสถานการณ์แบบนี้อยู่นั่นแปลว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนตัวเองแล้ว ต่อให้คุณเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตาม และสุดท้ายตัวคุณเองนั่นแหละจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และจะรู้สึกแย่กับตัวเองไปเรื่อยๆว่าทำไมถึงต้องยอมเขาขนาดนี้ ต่อมาข้อที่สามก็คือเขาไม่รักคุณครับแต่ก็รั้งคุณไว้ไอสถานการณ์แบบนี้คุณดูง่ายๆเลยก็คือ คนพวกนี้มักจะใช้คำพูดเพื่อบอกอย่างหนึ่งก็คือรักนะ คิดถึงนะ เป็นห่วงนะ แคร์นะ แต่การกระทำเนี่ยมันไม่เคยสอดคล้องกับสิ่งที่มันพูดเลย แล้วทำไมถึงต้องรั้งเราไว้ตรงนี้ล่ะ ถ้าไม่รักเราแล้ว หลายๆคนมักจะมีคำถามแบบนี้อยู่ในหัว แล้วก็มักจะหลอกตัวเองว่าก็เขาบอกรักอยู่นี่ก็ยังอยู่ต่อ ในความเป็นจริงคือที่คุณยังอยู่ตรงนี้เพราะผลประโยชน์บางอย่างที่เขาต้องการจากคุณ บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะว่าเฮ้ยผลประโยชน์แค่นี้เนี่ยนะยกตัวอย่างเช่น เก็บคุณไว้เป็นของตายของเขาที่แบบว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอผลประโยชน์มีแค่นั้นเองที่รั้งคุณไว้ ต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือเขาไม่กลัวที่จะเสียคุณไปวิธีการดูว่าใครคนหนึ่งที่ไม่กลัวที่จะเสียคุณไปมีพฤติกรรมยังไงก็คือ เรื่องเดิมๆที่เขาเคยผิดพลาด แล้วมันทำให้คุณเสียใจ แต่มันเกิดการผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเรื่องเดิมๆแล้วไม่มีการแก้ไขสักที ทั้งที่รู้ว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณตัดสินใจเลิกกับเขาได้ แต่เขาก็ยังคงทำอยู่ และไม่คิดจะเลิกทำมัน นั่นแปลว่าคนคนนี้ไม่กลัวที่จะเสียคุณไป ซึ่งนั่นแปลว่าต่อให้ชีวิตเขาจะมีคุณหรือไม่มีคุณ มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตเขามากมายนั้นการที่คุณอยู่ไปมันก็เสียเวลาชีวิตคุณเปล่าๆต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือรู้สึกเหงาทั้งที่มีเขาอยู่ผมบอกเลยนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เศร้ามากๆเพราะอะไรเพราะการที่เรามีแฟนสักคนหนึ่งแต่เรากลับรู้สึกเหงานั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่คุณต้องการเขาเขาไม่เคยอยู่ข้างๆคุณเลยและเขาทำแบบนั้นเป็นประจำจนคุณรู้สึกเหมือนคุณอยู่คนเดียวทั้งๆที่สถานะตอนนั้นของคุณคือคุณมีแฟนอยู่ถ้าหากคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ผมบอกเลยนะว่าคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อแล้วเพราะการอยู่คนเดียวอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้ณเวลานี้และเนี่ยครับก็คือห้าข้อที่ถ้าหากคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่คุณไม่จำเป็นต้องฝืนละในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อให้คุณรักเขาแค่ไหนถ้าคุณไม่ตัดสินใจไปเองสุดท้ายเขาจะเป็นฝ่ายทิ้งคุณไปเองอยู่ดีในวันที่เขามีทางไปในวันที่เขาไม่ต้องการคุณแล้วในวันที่เขาเบื่อคุณแบบสุดๆคุณกำลังเจอข้อไหนอยู่ในลองคอมเมนต์มาหน่อยครับผมบอกเลยนะว่าการ move on เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวการ move on เนี่ยมันเจ็บแค่ช่วงสั้นๆเสียใจมากๆแค่ช่วงสั้นๆแต่สุดท้ายแล้วมันหายแล้วมันหายเลยแต่การที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้และไม่รู้ตัวเองว่ามันคือความน่ากลัวนี่คือสิ่งที่น่ากลัวจริงๆเพราะมันไม่รู้ว่าไอ้ความเจ็บเนี้ยมันจะจบเมื่อไหร่และผมบอกเลยนะว่ามันเป็นความเจ็บที่มากกว่าการอกหักซะอีกเพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่ตัดสินใจได้เลยถ้าหากว่ากลัวการ move on กลัวการอกหักเนี่ยคอร์ส Delete ช่วยคุณได้ถ้าหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาที่ แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ